นี่คือนกลูกเพาะนะครับ ที่เก็บไว้นะครับ ก็อยู่จะอยู่ด้วยกันนะมาอาบแดดบ้างอะไรบ้าง ต้องใช้กรงใหญ่หน่อยนะครับ สามกุกขึ้นหมดเลยนะครับเก็บไว้สองตัวนี้จะเป็นแข้ง ดำลายสอนะครับ สอลงแข้งครับ จะมาอาบแดดกัน มีเกล็ดแก้วมี อ่าสีป่า แล้วก็ สีขาวสามกุ้งหมดเลยนะครับ เก็บไว้ ทำสายต่อนะครับพัฒนาให้พี่ๆน้องๆนะครับ ยังไม่รู้จะผสมยังไง อีกหนึ่งตัวนะครับสี่ตัวนะครับอยู่ข้างในนู้นเกล็ดแก้ว มืดหน่อย เดี๋ยวผสมให้นะครับสามสี่ตัวเนี่ยที่เก็บไว้นะ ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน